ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงปาฐกถาธรรม เรื่อง ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก โดยพระอาจารย์พรศักดิ์ ฐิตเมโธ วัดป่าศรีพระลานชัย บ้านตาเสือ ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2563 ได้ ณ บัดนี้
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็ถือว่าครบรอบวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เป็นปักละเป็นปักอุโบสถที่2วันนี้ก็ลงอุโบสถ เป็นอย่างนั้น โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะอย่างนี้เราต้องระมัดระวัง ทำไมเราต้องใส่หน้ากากเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันติดทางอากาศได้ ทุกคนนี่ถ้าเราไม่ประมาทชีวิตเราก็ปลอดภัย บางคนคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ย จุดเล็กๆน้อยๆมันก็อันตราย เหมือนไฟไม่ขีดเล็กๆนี่แหละ พอไฟมันติดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เกิดลุกลามใหญ่โตได้ เพราะฉะนั้นนี่เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆมันจะสามารถทำเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ล่ะ พระพุทธเจ้าก็สอนถ้าเป็นเรื่องใหญ่เราก็ทำให้เป็นเรื่องเล็กได้ เรื่องที่มันยากๆก็ทำให้เป็นเรื่องง่ายได้ เพราะฉะนั้นนี่เวลาเราเกิดปัญหาอะไรในชีวิตนี่ พระพุทธเจ้าสอนให้เราสามารถแก้ไขชีวิตได้ ก็เหมือนกับเรานี่ ขอศีลห้าอย่างเงี้ยขอศีลห้า บางทีศีลห้ามันมากไปโอ้ยห้าข้อยากยาก เนี่ยทำยังไงได้เนาะมันยาก ก็มีสมัยพุทธกาล บางคนนี่เขาแสวงหาสัจธรรมเหมือนพวกเราเนี่ยแหละสัจธรรมคืออะไรก็คือสัจจะก็คือความจริงนั่นแหละ เอ๊ะชีวิตของเรานี่ความจริงมันเป็นยังไงนะ ต่างคนก็ต่างแสวงหา ในสมัยพระพุทธเจ้านี่ก็มีพวกลัทธิต่างๆเยอะแยะเลย ลัทธินู่นลัทธินี่ มาปรากฏอยู่หลอกลวงต้มตุ๋นสิ่งที่ไม่รู้ก็หาว่ารู้สิ่งว่าไม่ใช่ก็หาว่าใช่ทำยังไงได้ถึงจะได้สักการะลาภสักการะทั้งหลาย ตัวเองจะได้อยู่ดีกินดีคนไหนโง่ก็ถูกหลอกไปคนไหนฉลาดก็หลอกไม่ได้ ก็มีมานพอยู่คนหนึ่ง ใน คัมภีร์ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร คือสมัยพระพุทธเจ้าจะมีคนที่ ศึกษา พวกลัทธิต่างๆเนี่ยคำสอนต่างๆที่เจ้าลัทธิทั้งหลายสอนนี่มันเยอะ วันนี้พอพระพุทธเจ้านี่มีพระสาวกเยอะก็อยู่ ในวัดพระเชตวัน ท่านก็ประทับอยู่นั่นแหละ ก็มีมานพอยู่คนหนึ่ง เที่ยวแสวงหาสัจธรรมไปฟังลัทธิโน้นลัทธินี้ว่าเอ๊ะทำไงชีวิตของเราถึงจะมีความสุขนะทำไงถึงจะเข้าถึง สิ่งที่เป็นความจริงของชีวิต ตอนนี้ พอมาเจอวัดพระเชตวัน ก็เลยเข้าไปฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า พอเข้าไปฟังเสร็จแล้วเนี่ยเกิดเลื่อมใสเกิดความศรัทธา ว่าชีวิตของเราในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันเป็นเพราะสาเหตุอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ การเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นอย่างนี้ ก็เลยว่าโอ้ยอย่างนี้นี่เองค้นพบแล้ว พอศรัทธาขึ้นมาเนี่ย หนุ่มน้อยหรือมานพน้อยเนี่ยก็เลยเข้าไปขอบวชกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ ขณะนั้นก็มีพระสาวกเยอะแยะเลย ท่านก็มีภารกิจที่จะต้องทำโน่นทำนี่ให้ธรรมะกับญาติโยมทั้งหลาย ก็บอกให้ พระอุปัชฌาย์รูปหนึ่ง บอกว่าเอา พามานพน้อยคนนี้ไปบวช แล้วก็สอนเรื่อง กฎระเบียบเกี่ยวกับพระวินัยต่างๆตอนนี้พอบวชเสร็จแล้วนี่ เจ้ามานพคนนี้พอบวชเสร็จก็เป็นพระบวชใหม่ พอพระบวชใหม่เสร็จแล้วพระอุปัชฌาย์ท่านก็สอนในคัมภีร์เนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยคือ 84,000 ข้อเนี่ยในพระไตรปิฎกอยู่ในนี่แหละ เฉพาะพระวินัยนี่ในนี่ของเรานี่8เล่มนี่1 ถึง 8นี่จะเป็นพระวินัยเขาเรียกว่าพระวินัยปิฎก ก็มีอยู่ 21,000 ข้อเนี่ยพระวินัยนะ อยากอ่านก็เปิดอ่านดูเนี่ย 1 ถึง 8เนี่ยถ้าเล่มที่9ถึงเล่ม33นี่เขาเรียกว่าพระสุตตันตปิฎก สอนเรื่องพระสูตรต่างๆเกี่ยวกับพวกนิทานต่างๆเนี่ยที่เอามาพูดก็เกี่ยวกับพระสุตตันตปิฎกคือพระสูตรเรื่องนู้นเรื่องพระสูตรเรื่องนี้วันนี้ก็เรื่องพระสูตรในการทำเรื่อง ใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนี่พระสูตรเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็มาสอนพระอาจารย์ก็เอามาบอกกล่าวพวกเรา นี่คือพระสุตตันตปิฎกจะมีมากหน่อยมีอยู่25เล่ม นี่ แล้วก็ส่วนที่เหลือเป็นพระอภิธรรม พระอภิธรรมก็จะมีอยู่12เล่ม ก็มีอยู่ 42,000 พระธรรมขันธ์ หรือ 42,000 ข้อนี่พระอภิธรรมจะมีมากหน่อย สอนเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนิพพาน ใครอยากรู้เรื่องจิตต่างๆเนี่ยก็มาอ่านในพระอภิธรรม เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่ พระไตรปิฎกไตรก็แปลว่าสามอยู่แล้วปิฎกก็คือว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นตะกร้าอะไรต่างๆ หรือการจัดหมวดหมู่เนี่ยได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจะมีอยู่3อย่างพระสุตตัน พระวินัยปิฎกนี่ 1-8 ก็จะมีอยู่ 21,000 ข้อ พระสุตตันตปิฎกมีอยู่25เล่มก็มีอยู่ 21,000 ข้อเหมือนกัน ส่วนพระอภิธรรมก็มีอยู่ 42,000 ข้อ รวมแล้วก็เป็น 84,000 ข้อ พอพระใหม่ได้ฟังกันนั้นโอ้ยทำไม เฉพาะพระวินัยก็ฟังจน จำไม่ได้จำไม่หมดก็เลยเกิดความท้อแท้ทีนี้ ท้อแท้เสร็จแล้วก็เลยบอกพระอุปัชฌาย์บอกว่าท่านพระอุปัชฌาย์ ผมนี่มาบวชใหม่ๆก็มีความรู้สึกปลื้มปิติดีอยู่ เพราะฉะนั้นนี่เฉพาะพระวินัย 21,000 ข้อนี่ ไม่ไหวหรอกจำไม่ไหวขอสึกดีกว่า นะ ไม่เหมือนพวกเราเนี่ยถือศีล5ข้อยังจำไม่ค่อยได้ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้พระใหม่ก็เลยบอกว่าขอสึกดีกว่าพระอุปัชฌาย์ก็เลยว่าโอ้ย ให้คิดดูใหม่เถิด พระหนุ่มก็ ยังไงก็จะสึกบอกว่าตัวเองนี่ปัญญาน้อยคงจำได้ไม่หมดหรอกปฏิบัติก็ปฏิบัติไม่ถูกผิดวินัยข้อนู้นข้อนี้ก็จะเป็นที่เสื่อมเสียของคณะสงฆ์ พระอุปัชฌาย์ก็เลยพาไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ถามว่าที่อยากสึกเพราะอะไร ก็บอกว่าที่อยากสึกเพราะว่า ศีลก็ห้ามเยอะเหลือเกิน ทำไม่ไหวจำไม่ไหวหรอก พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ถ้า 84,000 ข้อเนี่ย จำไม่ไหวทำไม่ได้3ข้อเนี่ยทำได้ไหม นะพระใหม่ก็บอกว่าโอ้ยถ้า3ข้อนี่สบายมากเลย พระเจ้าเริ่มละจะทำเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายทีนี้ ทำเรื่องใหญ่ให้มันเป็นเรื่องเล็กเนี่ยท่านก็มองดูออกนะเพราะฉะนั้นนี่เรื่องนี้ก็เป็นข้อคิดนะค่อยๆฟังไปก็คิดตามไป พอพระใหม่ได้ว่าโอ้ย3ข้อสบายก็บอกว่าของเรานี่ถ้า3ข้อทำได้เนี่ยก็คือเราต้องรักษา กายวาจาใจเนี่ย ถ้าเรารักษายังไง เพราะฉะนั้น3ข้อศีล3ข้อก็คือ1กายวาจาใจของเรานี่ไม่ทำชั่ว2นี่ให้ทำความดี3ทำจิตใจให้ผ่องใสเนี่ย เพราะฉะนั้น3ข้อทำได้ไหม พระใหม่ก็บอกว่าโอ้ถ้า3ข้อนี้สบายมากไม่ต้องจำอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นนี่เราจะรักษากายวาจาใจของเรานี่กายคือการทำอะไรกายก็คือว่าการกระทำของเรานี่แหละ การกระทำพอรู้ว่าไอ้นี่จะทำชั่วทำผิดทำนู่นทำนี่ ถ้ามัน มีไปในทางที่ไม่ถูกทำนองคลองธรรมเนี่ยเราก็ไม่ทำนี่คือการกระทำกายคือการกระทำ วาจาล่ะ วาจาเหมือนกัน วาจาแบบไหนนี่ที่เราจะรักษาก็คือว่า วาจาคือคำพูดพูดแล้วนี่ทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์พูดแล้วทำให้ไปทำลายคนอื่นเขา ใช่ไหมพระเจ้าสอนเรื่องการพูดไม่พูดโกหก ไม่พูดหยาบคายไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ย พูดแบบนี้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง การพูดนะ พูดแล้วนี่ทำให้คนอื่นก็เป็นทุกข์ถือว่ามันเป็นบาป การพูดนี่สำคัญ แค่ลมปากธรรมดาก็ทำให้บ้านเมืองล่มจมมาเยอะแยะ คำพูดนี่สำคัญเพราะฉะนั้นนี่คนจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูก็คือการพูดนี่แหละ เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้รักษาเรื่องคำพูดให้ระวัง ไหมพูดไม่พูดชั่วใช่ไหมพูดก็พูดแต่เรื่องดี พูดแล้วทำให้จิตใจมันผ่องใส ใช่ไหมกายวาจาใจเหมือนกัน อันเดียวกันใจไม่คิดชั่วใจคิดแต่ความดีใจทำจิตใจให้ผ่องใส ให้รักษากายวาจาใจ พอพระใหม่ได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเอาแค่3ข้อพอ ก็เลยไม่อยากสึกทีนี้ก็เลยเอาไปปฏิบัติ พอปฏิบัติเสร็จแล้วนี่จิตใจมันสบาย มันไม่แบกภาระเรื่องกฎข้อบังคับต่างๆมากมาย แค่นี้แหละพอจิตใจสบายอะไรก็โล่งไปหมด ก็เลยบรรลุเป็นพระอรหันต์นะบรรลุง่ายๆนี่แหละ คือไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วทำจิตใจให้ผ่องใสพวกเราก็เหมือนกัน กายวาจาใจนี่สำคัญ เพราะฉะนั้นนี่เราก็เอาตัวนี้แหละศีลห้ามันมากไปก็เอาแค่3ข้อนี้ก็ได้ นะที่จริงมันอันเดียวกันนั่นแหละเหมือนพระไตรปิฎกที่เราดูเนี่ย อย่างโยมนี่ก็ให้แค่ศีล5ข้อ ถ้าเป็นโยมที่ถืออุโบสถนี่ก็8ข้อ หรือแม่ชีนี่ก็8ข้อเนี่ย ไม่ออกไม่ขาวที่ถือศีลอุโบสถ8ข้อถ้าสามเณร10ข้อ ถ้าพระนี่ก็227ถ้าภิกษุณีสมัยแต่ก่อนก็311ข้อ ศีลพวกนี้ที่จริงเนี่ย ในพระไตรปิฎกทั้งเนี่ยอ่านเสร็จแล้วนี่ถ้าสรุปโดยย่อก็มีแค่2ข้อเอง2ข้ออะไรก็คือสิ่งไหนคือข้อห้ามกับข้อปฏิบัติ ข้อห้ามก็คือพระพุทธเจ้าห้ามอะไรเราก็อย่าไปทำอ่านดูเสร็จแล้วโอ๊ยพระพุทธเจ้าห้ามอย่าไปทำนะ เราก็ไม่ทำ ส่วนอันไหนที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้ทำก็คือข้อปฏิบัติทำได้ทำโน่นทำนี่ได้หมดก็มีแค่2ข้อกันนั่นแหละในพระไตรปิฎกถ้าเราอ่านจบนะ นั่นคือการสรุปง่ายๆตอนนี้เวลาเราปฏิบัติก็มีอยู่3ข้อนะที่พระพุทธเจ้าสอนกับพระใหม่ พวกเราเหมือนกัน3ข้อนะไม่ทำชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสไปที่ไหนที่ไหนมันก็ดีไปหมดนั่นแหละ พอได้แค่นี้เสร็จแล้วนี่เราก็อยู่บ้านก็สบายอยู่ที่ตลาดก็สบายอยู่ป่าก็สบายอยู่เมืองก็สบายเพราะว่าจิตใจเรามันผ่องใส แค่3ข้อแค่นี้ศีลห้าไม่ต้องไปนึกถึงก็ได้ห้าม ฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์อะไรเพราะเราจิตใจเราไม่ทำชั่วอยู่แล้ว เนี่ยผลสรุปง่ายๆไหมจาก 84,000 ข้อนี่เหลือแค่3ข้อ มันก็สบาย ตอนนี้พอพระพุทธเจ้าสอนพระใหม่จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนี่ พระสาวกทั้งหลายในวัดพระเชตวันนี่ก็โจษจันกันเนาะโอ้พระพุทธเจ้าเนาะ รู้จักสอนคนพวกเรานี่ถือศีลมาตั้งมากตั้งมายบางคนก็บรรลุเป็นพระอรหันต์บางคนก็ยังไม่ได้เป็นแค่โสดาบันเป็นสกทาคามีอนาคามียังไม่ถึงพระอรหันต์แต่พระใหม่มาบวชได้ไม่นานก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตที่มองทะลุปรุโปร่งรู้จักสอนคน พระพุทธเจ้าก็เลยได้ยินอย่างนั้นก็เลยเรียกประชุมสงฆ์ คณะสงฆ์ก็มาก็บอกแล้วก็มาพูดเรื่องนี้แหละ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าพวกเราเนี่ยเจอเรื่องยากเรื่องลำบาก ถ้าเรารู้จักใช้หลักการพิจารณา ทำยังไงเรื่องที่มันยากๆที่จะเป็นเรื่องง่ายได้ เรื่องที่มันใหญ่ๆทำเป็นเรื่องเล็กได้ พระพุทธเจ้าก็เลย บอกสอนการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ให้เราคิดถึงการแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเอง พระพุทธเจ้าก็เลยพูดถึงอดีตของตัวเองย้อนไปปุเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติในสมัยที่พระพุทธเจ้านี่ เกิดมาเป็นชาวนา ในกรุง ในแคว้นกาสี เมืองพาราณสีแคว้นกาสี บอกว่าตัวเองนี่เกิดมาเป็นชาวนา เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรแล้วมีภรรยาอยู่คนหนึ่ง เป็นคนขยัน วันๆก็ทำนาแต่ละปีก็ทำนา ทำนาไปเรื่อยๆนี่ด้วยความขยันหมั่นเพียรนี่ก็ อยู่ได้ ภรรยาก็อาจจะเป็นคนที่เอาอกเอาใจพูดเก่งมีอัธยาศัยไมตรีดีนี่ เพื่อนบ้านเขาก็ชอบเป็นคนที่พูดเก่งพูดดีเนี่ยคือวาจาดีวาจาไพเราะ คือวาจาที่ไม่ทุจริตวาจาพูดดีทั้งต่อหน้าและลับหลังกายวาจาใจอะไรที่ดี ก็อยู่กันด้วยมีความสุขตอนนี้พอมาวันหนึ่งนี่ ก็เลยคุยกันชาวนาที่พระพุทธเจ้าเกิดมาเนี่ยกับภรรยาก็คุยกันบอกว่า เออเราทำนาแค่นี้นี่ เผื่อมีอุทกภัยหรือมีอะไรเนี่ยเกิดเพศภัยต่างๆ ข้าวที่เราทำอาจจะได้น้อย ชาวนาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปทำนา ถากถางไร่ที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นไร่ของเศรษฐีตอนนี้เศรษฐีก็ไปอยู่ที่อื่นแล้ว ก็ไม่ได้ข่าวคราวอีกเลยเนี่ยชั่วหลายอายุคนละเขาคงไม่มาแล้วล่ะก็อาจจะล้มหายตายจากละ ก็เลยว่าถ้าเราไปทำมาหากินตรงนู้นเพิ่มขึ้นอีกก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่มีเจ้าของไง ไม่มีเจ้าของเพราะว่าหลายชั่วอายุคนละ รู้แต่ว่าเคยเป็นที่ของเศรษฐีมาก่อน ปล่อยให้รกร้าง ก็เลยไปถากถางเสร็จแล้วก็เอาคลาดไปไถ พอไถเสร็จแล้วเนี่ยไปชนอะไรของตึ้งอยู่กลางทุ่งนานั่นแหละที่ตัวเองถากถางแหละ เสร็จแล้วก็เลยมาเปิดดูไปเจอทองคำแท่งแท่งอย่างใหญ่เลย ยกก็ยกไม่ขึ้น เอ๊คงน่าจะเป็นของเศรษฐี เอ๊เราจะทำยังไงดีนะถึงจะยกเข้าไปในบ้านได้ ตอนนี้ก็เลยคิดไปคิดมา ถ้าเราบอกภรรยาภรรยาก็คงจะปิดความลับไม่อยู่ เราเก็บเอาไว้ เสร็จแล้วเราค่อยหาหนทางที่จะขนย้ายไปดีกว่า ก็เลยกลับมาบอกภรรยาว่าไปเรากลับบ้านเถอะ พอตอนเย็นเสร็จแล้วเนี่ย ก็เลยเอาเครื่องตัดทองมา พวกเลื่อยที่ตัดทองมาเพราะทองมันแท่งใหญ่ยกไปไม่ได้ก็แบ่งเป็น4ส่วน คิดคำนวณว่าชีวิตของเราจะดีขึ้นนี่มันต้องมีการจัดสรรปันส่วน ของที่หนักๆเราก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เอาไปทำประโยชน์ได้ ก็เลยแบ่งเป็น4ส่วนส่วนที่1ก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายซื้อกินซื้ออยู่ธรรมดานี่แหละ ในใจนะคือวางแผนส่วนที่2ก็คือว่าจะเอาไปทำทุนทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆโดยที่ไม่มีใครเขารู้ว่าเราเอาเงินมาจากไหน อันที่สามก็คือว่าเอาทำบุญทำทาน เพราะว่าคิดว่าถ้าเราทำบุญนี่ บุญกุศลตัวนี้อาจจะช่วยส่งผลให้เรามีความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า ทำบุญทำทานเวลาคนที่ตกทุกข์ได้ยากเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันให้กับเขาก็ทำให้เรานี่สร้างบุญสร้างบารมีได้อีกนี่เราเผื่อแผ่ ส่วนที่สี่ก็คือเก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็น เวลาเกิดโรคภัยไข้เจ็บมาเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยก็เก็บเอาไว้สมัยแต่ก่อนก็จะฝังดินเอาไว้นะไม่มีธนาคารฝากได้ เพราะฉะนั้นพอแบ่งเป็น4ส่วนเนี่ยก็เริ่มทำ ก็ตัดออกมาเป็น4ส่วนค่อยๆทยอยเอาไปใช้ตามที่ตัวเองวางแผน นี่คือหลักการบริหารทำจากเรื่อง ยากๆมาเป็นเรื่องง่าย ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ก็ไม่ได้บอกภรรยาเพราะว่าถ้าบอกภรรยาเนี่ยความเดือดร้อนมันจะเข้ามาถึง บางทีภรรยาเนี่ยอดใจไม่ไหวแล้วโอ้ฉันรวยแล้วฉันมีเงินมีทองเยอะแล้วเนี่ย ด้วยความรัก ภรรยานั่นแหละไม่อยากให้เดือดร้อนถ้าตัวเองเดือดร้อนภรรยาก็เดือดร้อนตามไปด้วย ก็ค่อยๆใช้วางแผนเงินมาเงินไอ้ทองที่ได้มาก็ ส่วนที่เอามาเป็นค่าใช้จ่ายก็เอาไปขายเล็กๆน้อยๆทีละนิดทีละนิดแต่ตัวเองก็ทำงานเหมือนเดิมนะ ทำไถนาปลูกข้าวปลูกนู่นปลูกนี่ทีละเรื่อยๆเนี่ย ฐานะก็เริ่มดีขึ้นไม่เป็นที่ผิดสังเกตของชาวเมือง นะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเอาลงทุนเล็กๆน้อยๆบอกภรรยาเรามีเงินนิดๆหน่อยๆนะเอามาสร้างนะทำธุรกิจขายนู่นขายนี่ซื้อของมาขาย นะทำธุรกิจเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยพอมีเงินทองเล็กๆน้อยๆเนี่ยส่วนที่เป็นการทำบุญทำทานเนี่ย ก็เวลามี นักบวชต่างๆเข้ามาก็ทำบุญ เล็กๆน้อยๆถวายภัตตาหารมั่งซื้อของมาถวายมั่ง คนที่เป็นคนยากจนก็มีอาหารมีเสื้อผ้า ก็เอามาเผื่อแผ่เขาก็มีแต่คนเขารักทีนี้ ว่าขนาดพวกเขาเป็นแค่ชาวนานะก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจไม่เหมือนพวกเศรษฐีในเมืองไม่มีน้ำใจเลย เขาก็รักแหละรักชาวนาคนนี้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่สี่ส่วนตัวนี้นี่ส่วนที่สี่ก็เก็บเอาไว้เห็นไหม พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆระยะ 4-5 ปีก็ฐานะก็ดีขึ้นเรื่อยๆไม่มีใคร ดูความผิดสังเกตว่าไปร่ำรวยมาจากไหน เพราะว่าเป็นการวางแผนทำยังไงครอบครัวถึงจะมีความสุขไม่เดือดร้อน ถ้าเกิดว่าร่ำรวยผิดหูผิดตามก็จะเป็น ปัญหา เพราะฉะนั้นนี่ชาวนาคนนี้ก็จะมีความคิดไงความคิดว่าเนี่ยเรามีทรัพย์สมบัติรู้จักอยู่รู้จักกินรู้จักใช้ชีวิตก็ไม่มีปัญหาพวกเราเหมือนกันเนี่ยโยมอ้อยเหมือนกันมีเงินเยอะๆเนี่ยแล้วก็แบ่งสรรปันส่วน อย่าไปเอามาใช้เยอะค่อยๆใช้ก็ได้ แบ่งเป็นสี่ส่วนอย่างที่ว่านั่นแหละ อย่างชาวนานี้พอได้เงินมาได้ทองมาเนี่ยก็เอาไปเป็น ทำเป็น ค่าใช้จ่ายเอาไปเป็นทุนเอาไปทำบุญทำทาน เพื่ออนาคต ชาตินี้ชาติหน้า แล้วก็เก็บไว้ เป็นทุนสำรองในการเป็นค่ารักษาพยาบาลเห็นไหมล่ะ สี่ส่วนนี้เพราะฉะนั้นนี่ชีวิตของชาวนานี่พอ อยู่ก็อย่างมีความสุขมีลูกมีหลานเข้า มาก็อยู่จนสิ้นอายุไข พอพระพุทธเจ้าสอนนี้เสร็จแล้วก็เลยสอนพระสาวกทั้งหลาย ว่าตอนที่เราเป็นชาวนาเราปฏิบัติเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นนี่พวกเราเหมือนกันนี่อะไรที่มันยากๆนี่ก็อย่าไปคิดว่ามันยากที่จริงมันไม่มีอะไรยากหรอกบางเรื่องนี่ที่มันยากอาจจะใช้เวลานานเราก็หาว่ามันยาก ทำนู่นทำนี่โอ้ทำนานเหลือเกินมันยากยากเราไม่อยากจะทำทำอะไรที่มันง่ายๆทำแบบสุกเอาเผากินมันก็ไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยทำอะไรให้มันมีคุณภาพคุณธรรมคุณประโยชน์ชีวิตของเรามันถึงจะมีความหมาย พระเจ้าก็สอนเห็นไหมพวกเราเหมือนกันก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ก็ทำให้เป็นเรื่องเล็กซะ ก็คิดง่ายๆเรื่องใหญ่ทำยังไงเนาะที่จะแก้ไขปัญหาได้เหมือนกับชาวนานั่นแหละ เจอทองแท่งใหญ่ๆก็เอามาแบ่งซะไม่เห็นจะคิดยากเลยแล้วก็บริหารการจัดการให้มันถูกต้อง หรือเรื่องยากๆเนี่ยก็ว่าโอ้เรื่องยากๆเราก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปก็แบ่งปัญหาเล็กๆน้อยๆไปเหมือนภาวะโลกของเรานี่แหละ โลกของเราเนี่ยไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะประเทศไทยโรคระบาดมันเกิดทั่วโลกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องวิตกกังวล คนที่มีปัญญาคือว่ารู้จักการป้องกัน ป้องกันแบบไหนป้องกันทั้งภายนอกและภายในภายนอกก็คือเนี่ยใส่หน้ากากออกไปตลาดอะไรก็อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าทำยังไงโรคมันถึงจะไม่ติดเรานะคนมีปัญญาก็ทำอย่างนั้น เสร็จแล้วภายในล่ะ โรคภายในก็คือว่า โรควิตกกังวลอะไรต่างๆกลัวนู่นกลัวนี่กลัวไปหมด คนที่ไม่ป่วยก็จะกลายเป็นคนป่วยไปเลย กลายเป็นพวกโรควิตกจริตทั้งหลายเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเข้าวัดเข้าวาก็ให้ใช้ ตัวนี้คือใช้สติใช้ปัญญา อะไรที่มันมีปัญหาเราก็แก้ไขได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีสามารถปฏิบัติภาระหน้าที่สร้างบุญบารมีธรรมสำฤทธิ์ผลประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราตรีกาลจงทุกทุกท่านเทอญ
สาธุ